สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน แม่น้อยก็สิได้ไปเฮือนเสี่ยวจอยอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีอีกงานหนึ่งอีกแล้วเฮือนเสี่ยวจอยนะมีหลายงานกะดอก บัดนี้หัน งานนี้หันอยู่เฮือนเทิงพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีอันเฮือนอีกหลังหนึ่งเฮือนของพ่อของลูกเพิ่นผู้นี้แหละ อยู่ทางเทิงพี่ เฮือนหลังนี้นะ จักสิว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะให้เราเว้าเองดีกว่านะพี่น้องแม่จอยนั่น อันนี้นั่นมันเป็นว่าเฮือนลูกเพิ่นกับอันนั้นกับผัวเก่าเพิ่นนั่นแหละ อยู่เฮือนเทิงนี้และและเพิ่นนั่นอยู่เฮือนลุ่มที่ว่าที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นซอยเหลือนั้นเนาะอันน่ะเพราะว่าคนนี้เพิ่นก็แยกกันอยู่เพิ่นก็อยู่กัน คนละหม่องแล้วหั่นนะลูกสาวเพิ่นกับผัวคนนี้นั่นสิเฮ็ดผูกแขนให้หลานเพิ่นได้หลานเด้หลานเพิ่นอุ้มไปอุ้มมาแหละหลานน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยลูกของลูกสาวเพิ่นบ่แม่นลูกของนางหงได้พี่น้อง ลูกของน้องสาวนางหง อีกคนหนึ่งเราอยู่เวียงจันทน์เรานะเราไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์บ่หรือว่า ได้ผัวอยู่เวียงจันทน์นี่แหละแล้วสิมาผูกแขนหลานแล้วก็สิเพิ่นก็ให้อันแม่น้อยนั่นไปเบิ่งไปแยงนำสิฆ่างัวเพิ่นว่าได้วันที่สองนี่แหละอันเพิ่นสิผูกข้อต่อแขนก็เพิ่นโทรหาข่อยมื้อเช้านี้ เพิ่นว่ามาเด้อเสี่ยวมาเบิ่งนำแหน่มื้ออื่นแล้วเขาสิฆ่างัวยามมื้อแลงยามมื้อเช้า วันที่สองแล้วสิผูกแขนเลยผูกแขนเอาหลานผูกแขนลูกสาวเพิ่นนั่นแหละกับหลานนั่นแหละ หลานคนแรกเพิ่นเลยได้ใจพี่น้องได้เนี่ยเพิ่นอุ้มไปอุ้มมาในลูกของ น้องสาวนางหงนี่เด้อพี่น้องเนาะว่าซี่ซักก็มี เอฟ ซี หามาหลายอยู่ได้ว่าหลานน้อยนะลูกไผ ลูกสาวหงบ่ก็จะเว้าอยู่เนาะบ่แม่นเด้อจ้าลูกของน้องสาวของนางหงเด้อจ้าพี่น้องเด้อให้เสี่ยวจ้อยเว้าสู่ฟังเองเรื่องราวมันก็พี่น้องเอ้ยมันจังสิเข้าใจ ให้เจ้าของเขาเว้าเองเพราะว่าเรื่องของครอบครัวหมู่เฮาบ่อยากก้าวก่ายดอกเฮาฮู้ก็เฮาก็บ่อันเว้า เฮาเฮาฮู้อยู่หักเฮาก็บ่อยากมาเว้าเรื่องของหมู่เนาะให้หมู่เว้าเองเลยคักคักในใจเฮาเนาะเดี๋ยวผัดว่าเอ้าคือไปเว้าโลโลเล่ๆผัดว่าเนาะพี่น้องเนาะให้เราเว้าเองดีกว่าเนาะจ้าเนาะไปกันพี่น้องวันนี้พ้อกันอยู่เฮือนเสี่ยวจอยเด้อจ้า แม่น้อยก็มาฮอดเฮือนเสี่ยวจอยเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อเฮือนหลังนี้นั่นอยู่แถวอันเฮือนคนแหน่พี่น้องแบบว่าแถวอยู่ในบ้านคนนี่ล่ะนี่เลยเฮือนคนก็อยู่มอๆนี่แหละนี่ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนี่ อันนี้แม่นเฮือน เฮือนลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะว่าซี่ซะ นี่ ยังบ่ทันแล้วคัก ก็เดินกว้างอยู่พี่น้อง เฮ็ดได้ตั้งสองหลังเนาะเฮ้ย เนาะเฮือนหลังใหญ่เอ้าเจ้าจอยน้องเพชรโอ้
เออสบายดี
หล่อเลยแม่ก็งามบัดนี้
อันนี้ลูกสาวบอกมามัดผูกแขนให้ลูก ให้ลูกเพิ่นให้หลาน
อันนี้เฮือนลูกสาวโตแม่นบ่
เออเฮือนลูกสาว
เออเขาได้สำนีก็ดีเนาะเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
อันอันพ่อก็เจ้าก็อยู่นี่บ่
นั่นลูกสาวเขาหาเองเขาเฮ็ดเองเขาแหละอันนี้ก็ได้
อืมพ่อเขาก็อยู่นี่
เออ เขาอยู่น้ำพอเขา
เออเออเออ
แล้วเฮาหันไปอยู่หลุมอยู่เฮือนลูกคนละเฮือนนะ
แม่ซิอี้นี่เนาะอันนี้เนาะเออ
คนเออ อยู่คนละบ่อน
เออเออ
บ่เข้าใจกันแล้วก็อยู่คนละบ่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้คือแม่ซิกี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ
แยกกันอยู่แล้ว
กัน แยกกันอยู่อยู่คนละหม่องแต่ว่าผูกแขนหลานก็ต้องได้มาเนาะเฮ้ยเนาะผิดกันจำได้ก็ต้อง
แม่จ้อยแยกกันอยู่แล้วเออ ทิมลูกทิมหลานบ่ได้ก็เลยมา
เออถิ่มบ่ได้เอออืมต้องได้มา
เด้สบายดีไหมสบายดีบายบายอีย่างสบายดีป้าลุงเลยสบายดี
สบายดีเด้อลูกสบายด สบายดีเด้อ สบายดีเออแม่มันมามันก็อยากอ้วนขึ้นอยู่ได้เนาะมันกันเนาะ
เออสบายดี สบายดีมาเที่ยวหน่อย
เอาน้องทองสบายดีนะแม่ เพชร
เบิ่งดูหญ้าท่วมเมิดบ่มีไผอยู่
แม่นบ่ อ้าบ่มีคนอยู่จนหญ้าจน
เออบ่มีคนอยู่เขาเจ้าไปหาเงินหาคำ
เดินคักอะไรเนาะ เขาก็ไปหาเงินหาคำเนาะเฮ้ยเนาะเฮือนก็ยังยังบ่ทันแล้วมาขึ้น
เออ เออ ลูกสาวผู้นั้นก็ไปอยู่น้ำผัว
ขึ้นไปเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องโอ้คักอยู่เห็นว่าก็ได้
อยู่น้ำ อืมไปอยู่น้ำผัวแล้วก็
ราบรื่นอยู่นี่แหละ
หาเงิน
เออก็พออยู่ได้แหละเนาะ
มีตู้เย็นน
อ่า อ่ามีมีไฟฟ้าสองห้องบ่เฮ้ย เออ ได้ทำนี่ก็โอเคแหละพี่น้องลูกสาว
สีเขียวค่ะ
เฮือนลูกสาวเพิ่น แม่นางซิงอี้เนาะเฮ้ยเนาะ
เออ เออบ่มากก็บ่ได้เด้อฮะ
เอานั่นใส่เสี่ยวซุมโตเด้ เอานั่นใส่เสี่ยวเด้
จักมันออกออกไปวังหนึ่งนี่ ออกไปเสาร์นี่ มามานั่งเฮ้ย
ออกไปใส่นะ
มานั่งเดี๋ยวน้อยเขาจะตำมะฮุ่งปิ้งหมูมาสู้กิน
เขาเห็ดแหละ
เออเดี๋ยวเพิ่นกำลังให้อยู่ในเฮือนครัวไปไปเบิ่งเข้าในเฮือนไป
ไผเห็ด นางลมเด้ ไป นางลมเด้เฮ้ย
ให้ลูกสาว
อีลมเด้
อืม
บ่ได้มาบ่
มามาตอนเช้าฮะ
เอาโทรมันมาได้แม่ข่อยสิให้มันนั่นน่ะนะ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะเฮือนนี่เนาะดาวเนาะ
บอกแล้วว่ามาหุงขึ้นมา
มันหุ่งบ่
เออไผจะเอาอยู่หลุมนี่
ลูกสาวก็นอนเหรอ
เออคือใส่แว่นบ่ อยากใส่แว่นบ่
แม่นี่นี่
อืมท้องมาเฮ็ดกับข้าวซอยเพิ่นเด้อท้อง
นะนี่นี่
เด้หะเด้สองเสี่ยวเพิ่นก็อยู่นี่แม่นบ่
นี่ลูกสาว อืม
<laughs> บ่ได้เมื่อเลยบ่นี่
โอ้ย
สองงานเลยเห็นบ่
สองงานเลย
สองงานต่อเลยได้นี่สองเสี่ยวเพิ่นนี่เสี่ยวของเสี่ยวจอยนี่
ต่อสองงาน
กินข้าวก่อนจังมื้อได้
<laughs> เออเออเออ
ไม่
เพิ่นต่อสองงานเลย
บ่เมื่อแล้วเนาะ
เออซอยเวียกเด้ซอยเวียก
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ซอยเวียกเสี่ยวเนาะ
ช่วยเสี่ยวนี่แหล้ว
ป้าถิ่มกันบ่ได้
อันนี้ก็เซี่ยวมาแต่สวรรณเขตบนแน่นี่
เออก็พออยู่ละซำนี้กะ เออ
เซี่ยวมาแต่สวรรณเขตเฮ้ยเซี่ยว
เสี่ยวสองเสี่ยวมาแต่ท่าเซโนพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งมะกล้วย
ตั้งแต่เมื่องานแต่งเพิ่นก็บ่ได้เมื่อเลยเพิ่นมาต่องานผูกแขนหลานน้อยอีก
เออ กล้วยลอยวี
<laughs> ฮะ
ไปเบิ่งมะกล้วยเครือยาวมา
พูดมากล้วยมากล้วยร้อยวีหัน
ไปอยู่ไสมันอร่อยวี
ไปคุณนี่
มีติ
นี่นี่
เออนี่เห็นนี่เขาปลูก
นี่
ป้า
ปลูกไว้แล้วก็ ตอนไปอยู่หลุมค่ะ
อืม
ปลูกไว้แล้วก็เป็นตำบาด
กะลีติเฮ้ย
เออ
โอ้
นี่เด้
ร้อยหวีบ่นี่
เออ
ฮอดบ่เลยเฮ้ย
ฮอดแล้ว
โอ้มะกล้วยร้อยหวีเซลจอยผม
เหี่ยลงเบิ่ง
เพิ่นเป็นคน
ปลูกไว้แต่โดน
ปลูกพี่น้อง อ่า
ลูกสาวบ่อยู่บ่มีไผเบิ่งฮะ
เออ
หาแล้ว
อ้อยเวียงนี่นี่ได้ทองอยากกินอ้อยเวียงได้น่ะ
อืม
อ้อยวีเนาะอ้อยเวียง
อ้อยอันนี้แซ่บได้เหรอ
เออ
บานได้อ้อยดำ
เออ ดินเขาก็คักกินเอาไว้นอกกว้าง
อืมพุ่นแหละฮอดพุ่นแหละ
ฮอดสุดผู้บ่โอ้คักได้จ้ะ
อืม ฮอดพุ่นแหละเฮ้ย
คักกะลีเนาะ
อืม
พออยู่แล้วทำเนี่ยเฮ็ดอีกหลังหนึ่งก็ยังได้นะสองสาวกะ
ลูกสาว สาวนี่เด้
เออเฮ็ดอีกหลังหนึ่ง
เอาไปหาเงินเขาเฮ็ดเองเขา
อืมเขาไปหาเงินหาคำเขามาเฮ็ดเฮ้ยเสียวเอ้ย
อืม อืม
เฮาเฒ่าแล้วเขาก็ได้
มีแต่เฮา
อันนี้ได้ได้ได้สำนีแหละว่าซี่ซะ
อืม เฮาปะบ่ได้ลูกบอกก็เลยมา
เอาลูกเนาะทางนั้นนี่ก็ลูกทางนี้ก็ลูกสิป้าบ่
ที่แท้อืมเออทั้งนั้นก็ลูกทั้งนี้ก็ลูก ก็เลยว่าปะลูกปะเฒ่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยคันบ่มาก็บ่เป็นเนาะพ่อแม่บ่มาก็ได้พ่อแม่ก็บ่มาก็บ่เป็นงาน
ป้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย อืม อืม อยู่คนละทางกับยามันต้องได้มา
เออก็ได้มาลูกบอกเด้
อืม อืม
อืม อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเองมัดแขนให้เอาลูกเอาหลานเขาเจ้านี่แหละเอาลูกเขานี่แหละ
อยู่คนละทางก็ต้องได้มา อืม
ก็ได้มา
กระบาบสองเสี่ยวเนาะบ่ได้เห็นเฮือนเห็นซาน
อืม สุกว่าก็เป็นกินได้สุกหั่น
<laughs> เออ
ทีนั้นมันก็สุกคาเครือน่ะเออ
คันมันสุกมันก็แซ่บเลยอร่อยหวีนี่เสี่ยวจอยเป็นคน ปลูกไว้เพิ่นว่า ไปขึ้นไปนั่งถ่าอยู่หน้าบ้านแล้วกินสมมะกะทันถ่าก็เด้อ
ปลูกไว้ นั่งถ่ายอยู่หน้าบ้าน
เออเอ้ยให้เสี่ยวเฮ็ดให้กินได้เนาะ
เออ อ้าวมันก็เต็มแล้วมันก็โดนอ้าวที่ไหนบ่
เฮ็ดหยังแน่นี่
อันนั้นขัวสิ้น
หมูปิ้ง
หัวสิ้นหมูงัวหั่น
หัวสิ้นหมู
ขัวสิ้นหมู
เด้เฮ้ยเห็นแล้วบ่งัวหั่นผู้แคนเอาลานหั่น
ตำหุง
เห็นหงัวตัวมึงไงนะฮะ
อยู่ไสแหละงัวน่ะ
อืม
อยู่ลุ่มผู้บ่อยู่โออยู่น้องสาพยาแหละ
อ๋ออยู่หนองสาเพิ่นว่า
เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินก่อนค่ะได้มากับพี่น้องเลย
อืม อืมลูกสาว
ไปเฮาไปนั่งอยู่ลุ่มไปก็เด้อเอาอันอันนี้เคยไหมอันนี้ก็
ไปก็สิไหวโพด
<laughs> สบายดีนะลูก
โดยสวัสดี
<laughs> หากะแล้วงานเพิ่นก็สิมาโตผูกแขนหลานอีกเนาะ
นี่เอารถแม่ตุ้นไปไปมึงหันไป เอาก็จะรถ
ไปแม่หงไปแม่ลูก
เนาะก็สิลงไป
แหมบ่หลือไอ้ทองละไปไป
อ่า ที่มานั่งพี่เฮาบัดนี้ไป
ไป ไปไปนั่งกินอยู่พุ่น เออเออ
เอามาหุงมาตำสู่กันกินอยู่นี่แหละ เห็นแต่หน้าแม่น้อยอยู่แล้วมาเนี่ย <laughs> เห็นตลอดหน้าแม่น้อยอยู่เนาะ
มามาแก้วมา มาเอาเบียร์มาใส่
เออคันอยู่นี่แหละใครแน่เองครับรถมามาหล่น
เออเออเออ
น้อยเนาะ นี่นะคุดคุดอันนั้นอีกก็
มามามานั่ง
คักแน่อ่าเสียวเอาหมักหมักกะทันสมหมักกะทันมาสู่กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ที่มา มามา เออมา เอาเบียร์หน่อยหนึ่ง
เอา <laughs> โอ้ย เพิ่นเฮ็ดงามเด้อมื้อนี้เสียวจ้อยเฮาเพิ่นไปเฮ็ดผมมาบ่
พอได้กิน <laughs> ขอบใจ
งามงามเชียวเอ้ยนานๆที
โอ้ยลูกสาวพาไปเฮ็ด
งามเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม ลูกสาวว่าอีแม่ไปเฮ็ดผมไปเพิ่นว่า
เออ อืมไปเฮ็ดงามๆแหน่กะบาด
ทุกยุกทักยักอยู่ว่าซั่น
มีแต่เสามีแต่หมองเนาะจ้อยมันก็บ่ได้เด้เฮ้ย
มีแต่เศร้าแต่มองถ้าบ่เศร้านั่นแหละเนาะปลุกใจนี่แหละ
อืม ละอีหยังกันนี่เด้เพื่อนลูกสาวเพิ่นก็
ปลุกใจละอันละแนว
อันเขาไปทำงานอยู่เวียงจันทน์นี่ดอกเนาะอันนี้ก็เนาะ
อืม
เขาหาเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านกันนี่ก็
อืม
ได้สำนี้ก็ดีอยู่เฮ้ยเอ้ยฝนบ่สาดว่ายามฝนนี่ มันก็เปียกบ่เลยเนาะ
อืม
คนก็เข้าหมดแล้วนี่
ก็คอยหาเงินหาคำไป
สังกะสอบ คอยหาเงินไปเฮ้ย เฮ็ดไปดินมันก็ขักอยู่ในดินใกล้เฮือนคนแคมทางนะพี่น้องคอยก็เอารถเข้ามาก็ได้นี่ ขักอยู่นะนี่ขักอยู่นะนี่นะ แต่ว่าเฮือนห้วยนั่นก็คัก เนาะ
อืม ได้เงินแล้วจังซื้อกันขโมยมาใส่
เออคือมีกันขโมยอีก
อืม อืม
บอกกับเจ้าให้ซื้อกันขโมยมาใส่อีก
อืม อืม
บอกลูกบอกเต้าโอ้เขาได้เด้กะนางหงก็อยู่ลุ่ม
อืม ได้เงินก้อนเขาว่าเฮ็ดเกยนี่ก้อนนี่เขายังสิหาเงินเฮ็ดเกยนี่หั่นนี่
นางผู้ก็อยู่ อืมแม่นเห็ดเกยนี่ให้มันไล่ก่อนน้อยเนาะ
อืม แม่ยิ่งเด้เขาก็เล็กน้อยหาเงินพี่น้องเอ้ย
เห็ดเทิบออกมาก่อน เด้ลูกสาวเรา
จนบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่เขาก็ได้เดี๋ยวจนได้ลูกมา
เอาหลานมามาให้แม่เลี้ยงกับสิผูกแขนบัดนี้เนาะ
อืม อืม ได้ผู้บ่าวก็ยังบ่ทันได้เป็นเหตุดอก
แม่น
อืมแล้วก็ผู้แคนน้อยอืม
โอ้ยธรรมดาคู่มือเนี่ยเฮ้ยมันธรรมดา ลูกฟอนไผก็คือกันนั่นแหละ
อืม อืม
เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้หลานมาให้ก้อนนี่นี่
ลาไปก่อนเด้อคลิปนี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เด้อแค่หน่อยสิคลิปกินข้าวต่อเด้อพี่น้องเนาะ
อืม อืม มาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาผูกแขนหลานต่อเลยบัดนี้
ล่ะ เออเชิญนะแม่เชิญมาผูกแขนหลานน้อยบัดนี้
<laughs> เชิญเด้อ พี่แอดอยู่พุ่นเด้อ
เออ
ผู้เอื้อยผู้อยู่ต่างประเทศพุ่นไหนผู้มาเฮ็ดเฮือนให้แม่จ้อยหันก็มาเด้อมาผูกแขนเอาหลานในเอ้ยต้นบ่
เยอรมัน
เออเนาะ
เพิ่นอยู่เยอรมัน
มาเด้อผู้เอ้ยต้นเอ้ยอันพี่ต้น
ไปบอกแล้วไป
อยู่เยอรมันหันมาเด้อมาผูกแขนเอาหลานเด้อผูกแขนหลานแม่จ้อย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เอ้ยหลานน้อยเนาะแล้วก็มาเด้อเอ้ยหลานน้อยเอ้ยหลานซอยเด้
หลาซอย ผูกแขนหลานน้อยต่อเด้อพี่น้องเด้อแล้วงานดองก็มา
เออเพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว เพิ่นส่งมาให้ก่อนแล้วบอกให้เพิ่นฟังว่าสิผูกแขนหลานเอ้ยลาซอยเพิ่นส่งมาให้ก่อนแล้วเออเออ
อันมาผูกแขน ล่ะ <laughs> เพิ่นส่งให้ก่อนแล้วเออก็ขอบ
ขอบบุญขอบคุณเด้อเอ้ยลาซอยเอ้ย
ขอบคุณเพิ่นขอบมกขอบใจเพิ่น
เอ้ยลาซอยเอ้ยเนาะ
เงินอยู่รถเด้
เพิ่น สิเฮ็ดวันอัน
บอกเลยซื้อเอามาก่อนเด้อหงเด้อรักเก้าลูกเด้อ
เพิ่นสิเฮ็ดวันคริสต์มาสเด้
เออแม่นแหละ
อืม
เอาคันสั้นกับลาเลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อพี่น้อง
ให้ อืม ให้เฮงเฮงรวยรวยๆเด้อวันคริสต์มาสสิมานี่เด้อ
พ้อกันคลิปใหม่เด้อให้ เนาะคริสต์มาสก็ให้โชคให้ลาภ
เอ้ยหมดทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ให้เมื่อทุกคนอยู่ดีมีแฮงเมื่อทุกคนเสี่ยวจอยนี่มีงานรอบสองพี่น้องว่าซี่ซะลาไปก่อนจ้า
อืม อืม